สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคน มื้อนี้มาพ้อกับผมนิกรช่องน้องนะจ๊ะคือเก่านะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกง ขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็กใส่หนังงัวนี่ครับใส่หนังงัว เอา นี่น้ำใบยะนางเนาะน้ำใบยะนางสดๆเลยจากหลังบ้านนี่แหละ เอามาตำเครื่องแกงกันก่อนครับ
มีหยังแหน่ใส่
เอา นี่ พริกตะไคร้เนาะครับเนาะ ใบมะกรูดใบแมงลัก ต้นหอมผักชีลาวหอมแดง บุน้อยๆหอมแดงแล้วก็ผักขี้เหล็กเนี่ยหนังงัว น้ำปลาร้า เกลือ
อ๋อ
แล้วก็ ผงนัวคือเรานะครับเนาะมามาตำกันเลย ตำเครื่องแกงก่อนใส่เบิดนี่นะ พริก
ตำยับไปอีก
เอา ใส่เวลาหน่อยครับ พริกได้เติบ แต่บ่ใส่เผ็ดก็บ่แซ่บใส่เผ็ดน้อย เอาเรียบร้อยแล้วครับนี่พริก เอาใส่เลย สูตรของผมเองครับมื้อนี้ สูตรของผม เอาไว้ดีก่อนเด้อ ใส่เครื่องแกงก่อนเลยนะสูตรของผมใส่เครื่องแกงก่อน ก่อนที่จะตั้งไฟ เอา
อ่ะสิบ
เอาใส่ใบมะกรูด ลงไปเลย ใบมะกรูดลงไป
หอมแดงก็บุบเลยจ้ะ
เอาหอมแดง หอมแดงบุบๆลงไป นี่สูตรสูตรบ่มีตายตัวหรอกสูตรของผมเองอันนี้
เกลือใส่
เอาเกลือใส่ลงไป ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน
ใส่หมดแล้วจ้ะ
เอาเบิดนี่เอา เอา
ไปไป
น้ำใส่ทีหลังเนาะ
ตำนี่วัน ตำนี่วัน
เอา
คลิกเล็ก
ตำไอ้ขี้เหล็กก่อน
สองก้อนก่อนก็ได้
เอาที่ละครึ่งที่ละครึ่งตำหลายบ่ละเอียดง่าย ตำพ่อให้มันแบบไอ้หยาบๆนี่นะ บ่ให้ละเอียดหลายดอกบ่ บ่บ่เอาละเอียดหลายครับเอาหยาบๆแบบ เห็นพ่อ ครึ่งครึ่งกลางๆนี่นะ อืม
อืม โอ้น้ำใบยะนางเป็นตาแซ่บเนาะ
เขียวเออ อันนี้นั่งเขียวอือข้นขนาด
อ่ะอันนี้ตักไปตำต่อ
เอา เอาตำต่ออีก
หลายค่ะ
เอาเบิดนี่แหละเอา เอาเบิดนี่แหละเอา
โอเค มันซ่อนใบยะนางเนาะ น้ำงามค่ะ
โอ้ หม้อหนึ่งหม้อบางใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย
สุกมากอะตักข้างบ้านเพิ่นผู้ละ แบ่งกันไปกิน
มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้อง หม้อบางใหญ่เลย เพื่อแพ้พี่น้องน้ำนั่นแหละข้างบ้าน
นะคนมันกันนะพี่ สูตรท่านจังสี่ละคอยตั้งมันเดือดค่ะ
นี่ นี่สูตรของผมแบบนี้แหละ
โอ้ยน้ำงามเป็นตาแซ่บ
เดี๋ยวเสียลูกโดดใส่หน่อย ใส่ที่หลังดอกลูกโดด
อ่ะตั้งหม้อเลยปะ
เอา
คนเข้ากันยังสิเป็นก้อนๆ
เอา คนแล้วเข้าแล้ว
นะ มาตั้งไฟ
แค่โจกู้แล้วมาที่นี่
จะค่อยใส่หนังใส่ผัก
เอา
ติดเตา ถ้าเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ
อ่ารอสักพัก เอาน้ำเดือดแล้วใส่หนังต่อนะครับเนาะ เอา เอาหนังใส่เลย หนังงัวครับหนังงัว โอ้ย เฮีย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  หมดแล้วครับเฮียเฮียเฮียเอา ลงมือเลย เอาคนตั้งหน่อยเนาะ
คนลงลึกๆเลย
อ้าวคนตั้งหน่อย
หนังมันสุกแล้วล่ะจ้า ต้มเปื่อยแล้ว
เอา
เอานั่นมาใส่เลย ปลาร้ามาใส่
เอาใส่น้ำปลาร้า นัวๆ
ทับพี่
สัก
เทลงไปโลด
สองสามช้อน
พี่บ่
เอา เดี๋ยว บุนัวกับทั้งปรุงใหม่บุมีตายตัว คนน้อยๆมันเข้าถึงก้นทั้งไตหน่อย น้ำกำลังเดือดบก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 เลย
เอาพริกมาห้อยลงไป
เอา
พริกสดนะ
พริกสดห้อยลงไปนะลูกโดดลูกโดดครับเอาลูกโดดอีกกำหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
คนลงไป
คนลงไปหน่อย คนลงไป ให้มันถึงก้นมัน
เดี๋ยวทาเดือดจักหน่อยค่อยใส่ผักเนาะค่ะเนาะ
เอา เอาน้ำเดือดแล้วครับใส่ผักเลย ใส่ผักกันเลยครับใส่ผักเลย
มือมือ
ใส่มือเลยเนาะเอา
อ๋อ
ซีล่าวลงไป ซีล่าวลงไป ต้นหอมลงไป
สิจามได้ปะ ขอโทษค่ะ
ใบแมงลักลงไปใบแมงลัก ใบแมงลักกับแช่ตู้เย็นไว้คืนเดียวก็ครับ หลังบ้านปลูกไว้ก็บ่นี่ตายเบิด
เอาพี่ออกเอาหมอนี่ยกสูงเลย คนมาคน
เอา
คนลงเลิกๆ
ใบแมงลักมันก็บ่ค่อยสวยเนาะครับเนาะ เอา เดือดปกๆเลย อืมเจ๋วเลย เอา โอ้ยแบบนี้
ฝีมือนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อช่องน้องนะจ๊ะค่ะ
เอา
แกงกับเขาวปันเฮากิน
ตักบ่
เดี๋ยวเดือดสักพักคนอีกเนี่ยให้พักมันลง
อืม ย่อยอยู่หั่นน่ะ
ตั้งขึ้นไหมนะ เลยปิดไฟอ่ะ เดือดเราเด้อค่ะเด้อ ให้กินน้ำกันเด้อเต็มหมอยะเลย เพื่อพี่เพื่อน้องทางบ้านนี่ล่ะ ยกลง
เอา หมอบักไงบัดนี้
ซิมให้เบิ่งแน่นะ <laughs> ตักทั้งบุญก็ได้ อันนี้อ่ะ
เอาสอนมาซิมสักหน่อยนะ อืมเจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอา ตักไปสวยเลย
คนถนัดซ้ายเนาะ หมุนหูหม้อไปอีกข้างก็ได้ต้องถนัดซ้าย
เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มือถือถ้วยนำแน่
พี่น้องเอ้ยถือถ้วยกับไว้จังซี่ละตั้งไว้เนี่ยบ่เป็นหยังดอก มันต้องนอนสิเอา
หอมห่วยๆเลยจ้ะมากินนำกันเด้อจ้า
หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย
คลิปอาจสิบ่เด่นเด้อจ้าก็เฮ็ดกับข้าวกินจั่งซี้ล่ะจ้าก็ลงให้เบิ่ง
กับข้าวบ้านๆเด้อครับเด้อกับข้าวบ้านๆ
ค่ะเบิ่งแล้วก็กดถูกใจให้น้องเด้อจ้ากด กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้แหน่เด้อค่ะเด้อ จ้ะ มาเด้อมากินข้าวกันไป จ้ะโอ้งามอ่ะเงียงหมอยเบิ่งแน่
เอาพี่น้องเบิ่งโอ้ยหมอแบบเป็นหมองาเลย
เต็มหม้ออะยะหวาน
เอานี่
โอเคจ้ามากินนำกันเนาะ
ไปพี่น้องไปไปกินน้ำกันครับไป พี่น้องกินน้ำกันครับ มาพี่น้องมามากินข้าวน้ำกัน แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวครับห่อนๆได้ไหม มีมีไข่เป็ดต้มมีแกงมะรุมของเก่าครับกินน้ำมา อืมข้าวข้าวเหนียว เอาตักคำใหญ่ๆสดห่อนๆลงบังดู อืม รสกลมกลม นัว ครับ
ปลาร้าไม่ใช่ติวอะ
อืม ลาบไม่ใช่ติว บ้านคนเมือง โอ้หนังงัวเขาตาย อืม มือกินข้าวเจ้า
ไปไสมาคือบ่ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ไปธุระบ่
พักเที่ยง ไปธุระมาน้ำพร้อมมื้อนี้
ตักหลายกินผู้เดียวกินหมดอยู่บ่
เอาเพื่อพี่เพื่อน้องน้ำพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ
จ้ะ
กินน้ำกันแล้วครับพี่น้องมายังบ่กล้ากินลูกโดดนะมันห่อนน้ำเผ็ดน้ำบ่ยังบ่กล้ากิน เอา อืมสดน้ำตะกั่งนะ ว้า นัวครับนัว แซ่บอีหลีนัวอีหลีทั้งนัวทั้งแซ่บ เอา มันห่อนมันออกจากหม้อใหม่ๆเลยออกจากเตาใหม่ๆเลย กดคำใหญ่หลายก็อย่างมันห่อน มา เอา โอ้นัวนัว
กับกับเขาวมื้อนี้ไปนำแหน่ถึงอยู่บ่
เอา
อืมพี่เพิ่นจะได้เห็นนำกันเออ
อืม ใกล้ใกล้ใกล้ๆเดี๋ยว สิบ่เห็นเอา อืม
ค่ะ
แซ่บขนาดเลย ข้วนหุยหุยเลย อืม สุดเลยบ่ได้ ลงก่อน เอา ผมก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะครับพี่น้อง ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ